สีชมพูนะคะ ดกมากเลยค่ะ บอนสีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บานชื่นแท้ สวยมากเลย ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะคะน้าแม่ปานกำลังงามนะคะ เห็นไหม นี่ไม่ใช่หนอนนะคะ นกมาจิกค่ะกำลังงามและนกเขามาจิกหมดเลย นี่เหมือนกันค่ะกำลังงามนกก็มาจิกเดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาบำรุงนะคะ ปุ๋ยเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผงชูรสเร่งโตเร่งเขียวนะคะทำให้พืชผักของเรางามค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ โรยใส่ทีละนิดนะคะให้ให้เขาค่อยๆกินนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชานะคะโรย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 ให้เขาได้ค่อยๆกินนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าผสมน้ำเขาจะได้กินเร็วนะคะ เขาจะซึมง่าย อันนี้เขา ซึมทีละนิดทีละนิดนะคะเขาก็ได้กินนานๆนะคะคะน้า โรยเลยค่ะ เร่งโตเร่งเขียวนะคะ พืชผักของเราจะได้งามนะคะ แล้วนี่เหมือนกันค่ะแม่ปาน เพาะเมล็ดนะคะ งามมากเลยค่ะขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะเราก็ใส่เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลย เร่งโตนะคะ เดี๋ยวให้เขาโตสักหน่อยแม่ปานก็จะขยายไปปลูกลง ดินนะคะใส่กระถางก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาใส่นี้เลยนะคะ เอ็มร้อย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะเร่งลำต้นให้แข็งแรงนะคะใบเขียวสดชื่นตลอดเวลานะคะเรามาใส่เลยค่ะ หนึ่งฝา ใส่หนึ่งฝาเลยนะคะ ใส่เลย แล้วเราก็รดเลยค่ะ รดเลย ผักเราจะได้เขียวงามนะคะ จะได้โตเร็วๆมะเขือเทศเราก็รดเลย เร่งโตเร่งเขียวนะคะต้นอวบใหญ่นะคะ รดพริกเราด้วยค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาใส่นี่ค่ะ ขี้เถ้าถ่านนะคะ แม่ปางก็เผาใบไม้นี่แหละค่ะเอาใส่ ผงขี้เถ้าถ่าน แล้วก็โรยใส่เลยนะคะกันไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ไม่ให้หอยทากมากินมากัดกินใบนะคะ โรยเลย แล้วก็โรย โรยเลยเลยค่ะ โรยเลย โรยเลยค่ะ โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ กันหนอนกันแมลงค่ะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ